สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสกุชชี่พุดดิ้งกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเลย อย่างแรกก็จะเป็นกรรไกรนะคะ คัตเตอร์ค่ะ ปากกาหรือว่าดินสอก็ได้เนาะ กาวค่ะ ไม้สำหรับคนสีนะคะ สีต่างๆค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นสีขาว สีแดง สีเหลือง สีน้ำตาล ประมาณนี้นะคะ จานผสมสีค่ะ กาว TOA กาวน้ำข้นนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ที่สำคัญเลยคือฟองน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น แบบในการที่จะวาดนะคะ เวลาเราจะตัดให้มันเป็นวงกลมอะนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็มาร่างแบบกันเลยเนาะ ก็ใช้กระดาษที่เราวาดไว้หรือจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นทรงวงกลมค่ะ แล้วก็นี่เลยใช้เป็นปากกานะคะ ในการร่างเนาะ เห็นหรือเปล่า นี่นะคะ ค่ะ แล้วก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราจะมาใช้คัตเตอร์นะคะ ในการ ตัดก่อนนะ โอเค ก็เริ่มจาก เจาะลงไปนะคะ เฮ้ย ยาวไป ได้ไหมเนี่ย ค่ะ ก็ เดี๋ยวกลับมานะคะ เดี๋ยวจะเสียเวลา ค่ะ ก็ตัดออกมาได้เป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ในการเล็มให้มันแบบ เนียนสวยขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นรูปเป็นร่างของ Pudding มากขึ้น ค่ะ เดี๋ยวก็ ไปดูวิธีตัดกันเลยค่ะ หลังจากที่ตัดตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ฟองน้ำเป็นทรงแบบนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะมาทำน้ำเคลือบกันนะคะ โดยเราจะใช้เป็นกาวนะคะ TOA นะคะ เทลงไปในถ้วยผสมเลย ก็ใช้ปริมาณเยอะหน่อยนะคะ ป้ายเยอะไปไหม โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้อาจจะเยอะไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ทีนี้เราก็จะใส่สีขาวลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ นี่เลย ใส่ไม่เยอะมากนะคะ แค่ให้มันแบบ เป็นสีหน่อยอะค่ะ เวลามันแห้งมันจะได้ไม่ใสเกินไปนะคะ เราก็คน จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่สีเหลืองลงไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะทำให้มันเป็นสีออก เหลืองๆนะคะ แล้วก็ใส่เป็นสี ครีมส้มๆนิดนึงนะคะ คืออันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆน้องๆเลยนะคะว่า จะอยากให้เป็นสีอะไรนะคะ ก็ผสมลงไปแล้วก็คน นี่เลย ค่ะ มันก็จะออกมาเป็นสี เหลืองนวลๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาลงบนตัวฟองน้ำกันค่ะ อันนี้เป็นฟองน้ำที่แห้งแล้วนะคะ นี่จะออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาราดซอสช็อกโกแลตลงไปด้านบนนะคะ โอเค ค่ะ พอแห้งเรียบร้อยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เลย น่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนการตกแต่งกันนะคะ โอเค ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็ไปแต่งหน้า Pudding มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย น่ารักไหม โอเคค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะมาราดตัววิปปิ้งสีขาวกันข้างบนนะคะ ซึ่งเราจะใช้เป็นสีอะคริลิกนะคะ ใครมีเป็น ตัววิปปิ้งครีมอะค่ะ ที่ไว้ราดตกแต่งก็เอามาราดได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ให้ เตรียมนี่ไว้ด้วยนะคะ ลืมบอกก็คือเป็นเหมือนลูกเชอรี่อะค่ะ ไว้แปะด้านบนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะคะ ลุ้นเหมือนกัน ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็น Pudding ที่น่ารักมากเลยเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวต้องลากันไปแล้วนะคะ คลิปอาจจะนานนิดนึงนะคะ ต้องขออภัย แล้วก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย